ท่านผู้ชมเฮือนก็เจ้าแต่ละคนนี้บ่มีไผมีตู้เย็นเลยบ่มีตู้เย็นบ่มีน้ำก้อนหยังเลย แล้วก็น้องนาเพิ่นคิดยากว่าอยากกินน้ำเย็นๆก็เลยคิดพ้อว่าไปซื้อน้ำก้อนกับเป๊ปซี่มาตอนนี้นะ
แต่ว่าดีเขาเจ้ามีตลาด
นี่ อ่ามีตลาด
อืม
เด้จะได้อยากน้องๆเพิ่นได้กินอยู่บ่แบบนี้ ได้อยู่
กินทุกวันบ่
ได้กินตลอดบ่
อืม
บ่ <laughs>
เอาใครกินก่อน เอาเอื้อยกินก่อน อ่า
ผู้เอื้อยกินก่อน เออ มีตำกันอีก อ่า นี่
<laughs> หิวเป๊ปซี่คุณผู้ชม
เด้แซ่บเออแซ่บภาษาพวกเจ้าว่าจังได
ยำ
ย่อม
ยำ
ย่อม เย้ <laughs> เด้เฮือนเพิ่นก็เมื่อคืนนี้นอนก็เสียงสังกะสีตัวนี้แหละพัดลมมาตลอดเพราะว่าอากาศจะเย็นดีสบายท่านผู้ชมสังกะสีเพิ่นจะติ่งตึงๆๆๆเฮาเราบ่เข้าใจเนาะคิดว่ามีหยังยางอยู่หลังคาโหมันเป็นแบบเนาะมันดังตลอดเนาะเมื่อคืนนี้เนาะโดยอ่าเจ้าเขาก็มีน้อยได้ปันกันไปโดยโอ้อันนี้ของน้องเมย์เด้ของน้องๆเด้อ่าเปลี่ยนคิวกันไปบัดนี้
เด้ ไปเอื้อยที่ชอบกินเนาะ
น้องเมย์ก็หิวน้ำแล้วบัดนี้
อ้าวชื่นใจเนอะบ่ได้กินเป๊ปซี่ <laughs> อ้าว
ได้กินตลอดอยู่บ่ ชื่นใจเนาะอยู่นี่น้ำเพิ่นก็น้ำต้มเอาเนาะโดย
มากินเป๊ปซี่เด้อ
อืม กินเป๊ปซี่เด้อเอิ้นกันเข้ามาแด่อืมเจาะหมองเบิ่งมานั่งหำอยู่นี่น่ะท่านผู้ชมเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ว่าน้องเมย์กับน้องนานได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคนชนเผ่าจังซี่เนาะน้องนานเนาะได้มาเจอแบบว่านิสัยดีดีการต้อนรับบ่จะเป็นน้องนุ่งพ่อแม่เพิ่นลุงป้าน้าอาเพิ่นชาวบ้านเพิ่นมีแต่คนนิสัยดีเนาะกันเองขนาดเลย คือเราลองถามว่านอนได้บ่ก็ผู้ใดก็เสนอมานอนได้ นอนเรือนข้อยบ่เรือนข้อยมีแต่คนอยากให้นอนนำเนาะ
อืม อืม
เออคือเราว่าอยากไปหั้นไปนี่เพิ่นก็อยากไปนำเราอยากพาเราไปแบบว่าโอ้แบบกันเองขนาดเลย
มาลุ้นว่ามื้อนี้เราสิได้ไปเล่นน้ำห้วยบ่ท่านผู้ชมน้ำห้วยบ่เพิ่นเอิ้น
อืม นี่ไปลิ้นน้ำจะไปลิ้นน้ำห้วยไปอาน้ำห้วย แต่น้องเพิ่นว่าตอนนี้ อันฟ้าลมมาแห้งฟ้าฮ้องเนาะย้านฝนสิตกฝนสิตกแล้วเป็นจั่งใด เป็น
ย้าน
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 เป็นจะได้เจ้าว่าเมื่อกี้แบบยานยานนำมาหั่นบ่น้ำมันมาบัดเดียวหั่นบ่โอ้ยานเนาะโดย
แม่น เราบ่เคยไปดินเลย
ฮะ
ฝนแบบนี้ฝนสิมาแล้วบ่ไปแม่
ฝนสิมาแล้วบ่ไป
โอ้แม่บ่ให้ไป
เออแม่นแล้วเนาะก็เจ้าก็เป็นห่วงก็ย้านเนาะจะวันน้ำปลาไหลหลั่งมาเนาะ ขี้ย้านท่านผู้ชม ครบคิวอยู่บ่ ครบคนอยู่บ่ แหม
เดี๋ยวผู้ดีผู้ดีครบเนาะยังอีกสามคนสี่คน
สี่
โอ้สิแบ่งใส่จอกเพิ่นผู้ดี
เออเพิ่นเพิ่นเอาจอกมาแต่เฮือนเพิ่นเด้อ
เออเพิ่นได้กินโดน
เออเพิ่นจะบ่ได้รอคิวเนาะเพิ่นจึงได้กินโดนๆเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นสลาดเด้อเนี่ยเพิ่นเอาจอกมาแต่เฮือน <laughs> น้องนาเนาะ
อืม
จอกอยู่นี่เพิ่นก็บ่ค่อยมีท่านผู้ชม
เอาไป
อ่ายังไผ
นี่บ่
อ่ามาเฒ่าหำเข้ามาเซานางเข้ามากินเป๊ปซี่
มาจอกมา อืม
ตั้ง
จับดูจับแปด
เนาะที่ไผ
โอ้นั่นเพิ่นก็เอาจอกมาแต่เฮือนน้องนา
ไผไผยังบ่ทันกินผู้นี้เนาะ
เด้ผู้นี้ โดย
เอา
ผู้นี้
ผู้เสื้อสีแดงได้แล้วบ่
ยัง กูด
เซานางมาแม่เซากูดบ่นี่น่ะ มาเซากูดมา โอ้เพิ่นซื้อเซากูดสงสัยผมเพิ่นกูดบ่จักเด้แม่เพิ่นใส่ซื้อกูดแม่นบ่แม่นบ่
แม่
เด้ว่าแหละ ผมเพิ่นกูดอ่ะเซากูดผู้นี้ยิ้มกว้างๆได้ผู้นี้น่ะเพิ่นมักยิ้มตลอด
ยังอีกสองคนพอดีเนาะ
ยังอีกสองคน
มาพูดหน้าเด็ก
โอ้ยังอีกคนนึงแต่ว่า
ยังไผบ่ได้
อีกคนหนึ่งสองบ่
อีกสอง
ผู้นี้ได้ละบ่
ยัง
เนี่ยผู้แสดงยัง
เดี๋ยวยังยังผู้เสื้อแดงกับผู้นี้
อ่ากับผู้นี้พอดีเลยโอ้พอดีครบคนเลย
อืม
เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามป้าทั้งหมดเฮาสิบสามคนเนาะ
ฮะ
ป้าได้สิบสามจอกครบคนเลยโอ้เสียงหยังแมงหยังนี่
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดบ่อีดเลยเนาะบ่ได้ไปหาจิ้งหรีดบ่
อืม
โอ้อยู่นี่บ่ได้หาเนาะ
มีแต่หาขุดจิโร่
ขุดจิรอนี่มันขุดอยู่เนาะช่วงนี้มีบ่
ยังบ่ทัน
มีแต่ตัวน้อยๆมีแต่ตัวลูก
ยังบ่ทันใหญ่
มีตัวบ่ทันใหญ่ น้อยๆน้อยๆ อืมอาชีพเพิ่นนี่บ่ว่าจะเป็นหาหน่อหาผักขุดจิรอซี้แหละท่านผู้ชม เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนส่วนเอื้อยกกผู้นี้มันอันเพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นได้ไปรับจ้างเนาะ
โอ้ผู้สุดท้ายเนาะ
เอื้อยเพิ่นผู้ใหญ่ ทางเรียนนะท่านผู้ชมเพิ่นก็ไปโรงเรียนแด่ไปรับจ้างแด่
สุดท้าย เอาผู้ใดเมื่อกี้นี่ได้น้อยเดียวนะผู้นี้เนาะ
ได้เงินมาก็มาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งช่วยพ่อแม่เพิ่นนี่แหละ เด็กดีคำฮู้ขนาด
ฟัง
อืม เพิ่นได้แล้วบ่นี่ผู้นี้
ยังไผ
ออกเลย
เมื่อกี้นี่ผู้นี้เพิ่นได้น้อยเดียวนะผู้นี้เบิดเอา
บ่ได้เบิดเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บเอออ่ะตอนนี้เอาน้ำเย็นใส่เนาะ
อืม
กินน้ำเย็น
แต่ว่าอันเพิ่นอยากกินฮอทดอกอีกเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเฮาเฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นติดใจ
กินฮอทดอกอีก โอเค เอาเอาไปจังซี่เด้อแล้วเฮาแล้วฮีตหั้นน่ะแล้วฮีตแล้วยังหมดแล้วก็อันจะให้รางวัลในการจะมาเฮ็ดฮอทดอกเฮ็ดอาหารให้กินอีกมื้อหนึงก็คือมื้อสุดท้ายเนาะอ่าเดี๋ยวเช้าเฮ็ดอาหารให้กันกินยังให้เรียบร้อยหมดแล้วก็จะพากันเดินทางกลับอ่ากลับยังยังบ่ได้ฮอดปักเสง่ายแหละยังสิไปแวะหลายบ่อนอยู่ท่านผู้ชมก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อนี่นี่ก็เป็นการนั่งกินเป๊ปซี่แบบสามัคคีเฮาเนาะเมื่อกี้น้องเมย์เห็นก็เจ้าซื้อดีโดมาปองเดียวญาติกันกิน
อืม
เออดีโดสีส้มหั่นน่ะมักบ่ไผมักดีโดน่ะยกมือขึ้นไผมักไผมักอ่าจะได้ซื้อมาให้เด้อเดี๋ยวเฮาแล้วเวียกแล้วงานอยู่นี่หมดแล้วสิไปตลาดออกตลาดอีแล้วสิซื้อมาให้กินเด้ออย่าลืมพากันอยู่นี่เด้คันบ่อยู่บ่ได้กินได้นี่จังนั้นก็บ่เห็นกันได้นี่เด้อเพิ่นฮู้ขนาดท่านผู้ชมตะม่อมตะแม่มนางเป็นตาฮักใส่มาสอนภาษาได้ดูอยากกินดีโดว่าจังไดฮะ
มุนจาดีโด
มุนจาดีโด
เออ
เออ
มูนจ้าแปลว่าอยากกิน
บ่โอ้น้องนาเพิ่นจักเนาะ
แม่เพิ่นดีโดเพิ่นก็เอิ้นดีโดคือกันเนาะ
อืมถ้าว่าอันเป๊ปซี่แซ่บหลายเด้
ยอมยอมยอม
ย่มขนาดเป๊ปซี่เออย่มขนาดเป๊ปซี่
แปลว่าแซ่บหลาย
โดยไปบัดนี้เฮาไปต่อท่านผู้ชมอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมได้มะคลิปเป๊ปซี่เฮาบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งว่าตอนนี้เป็นจั่งใดฮอตใส่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ทุกคนเพิ่นก็นั่งจุ่มจังซี่แหละท่านผู้ชมบ่มีโต๊ะบ่มีตั่งหยังดอกท่านผู้ชมก็พากันนั่งจุ่มจังซี่เออนี่บ่นั่งนั่งเย็นน้ำแดงให้กัน
โอ้บ่มีตัวซุกเนาะ
ฝั่งนี้นั่งเย็นน้ำเขียวให้กันเนาะโดยแล้วก็มีเหล้าแน่นี่ส่วนฝั่งในนี่เด้
เราให้หัน
โอ้เราให้ท่านผู้ชมกับอีหยังเพิ่นสิ
เนาะบ่ได้เมืองเนาะในเมืองโลสามสิบห้า
ขอเบิ่งได้บ่
ได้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 
ได้เนาะ
เป็นยังดอก
มาไอ้ดอกจิ
ຂໍເບິ່ງໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າໄດ້ ອ່າ อันนี้มันขั้นตอนตัวใดอันนี้
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนเริ่มเฮ็ดทำอิฐมัน ถ้า
ขั้นตอนที่สองอยู่เฮือน
อันน่ะตับไก่ตับหมูถ้าเราให้นี่ขั้นตอนที่
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่
สิบายเขาแบบนี้
ที่ฮีด
สิสิเอาเขาแบบนี้
ที่ฮีด ฮีดเขา
ห่มฮีตเข้า
อืม
โดย มีเหล้าให้มีเทียน
จกออบถ้อยชันปรา จกออบเอ้ย
มีข้าวมีซี้นหมูอันหมูที่ว่าหมูน้อยครึ่งโตหั้นแหละท่านผู้ชม
ดอกออบ ดอกนี่เมนู ออบเบ็ดดอกเดียว
Dompet. Hanya nama kita
เออจกเอา เลยนะเอา
nak nak cok email lah saya kita ke.
จุ่มเนาะเจ้ายังเออ
อือ ก็ก็จะว่าภาษาเพิ่นต่างๆแหละท่านผู้ชม
เอาต้องมาจกนอนลิ้นเนาะ
อาจสิอยู่นอกนี่ท่าเนาะ ถ่ายหน่อยหนึ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
โดย
โอ้ สมพอก็จะว่าให้กินเทื่อละคำ คนละคำซี้เนาะ แล้วกินให้เป็นฮีตเป็นคองเขาเจ้าเนาะ
ช่วยเวียก บอกไอ้นั่นนะฮะตุๆลงมา จะตุ้มออกชกกำตุ้มออกยำชกตุ้มออกกำตุ้มจ้า
เด้กินคำเดียวท่านผู้ชม แม่เอาไปกินบ่นี่ แม่ เอาไปกินบ่นี่
กิน
อ๋อโดย
ข้าวหีบกิน
แม่กินผู้เดียวบ่หรือว่าไปปั่นกันแบบนี้
กินผู้เดียวจะน้อยคนเอาอีกทางอีก
อ๋อ โดย
ถ้ากระจกตั้งมาไอ้จ้างเด้อ
นี่ ก็จะจะขึ้นมาแล้วก็จับเข้ากับตอนแหละท่านผู้ชม
เออเยี่ยมเออเดี๋ยวอีก
เยี่ยมตัวน้อง
อีสิหับ
กินคนละคำ
น้อม
เป็นแนวใดน้อ แล้วละบ่
ยังยังยังท่านแล้วในพวกกินข้าว
โอ้ยังจำได้ง่ายดอกยังสองขั้นตอน
โอ้ ยังอีกสองขั้นตอน
แม่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยกินข้าว
โดย
กินข้าวแล้วบายข้าวอีก
กินข้าวระบายข้าวอีก
แม่น ปานนั้นบายข้าวแล้วแล้วกินเหล้าน้ำเต้า
กินเหล้าน้ำเต้า โอ้ อยู่นี่เอิ้นเหล้าน้ำเต้าเนาะ โดย เหล้าให้เอิ้นเหล้าน้ำเต้า โดย โดยเชิญแซ่บโดย เดี๋ยวก็จะอีสิอันนั้นพุ่นน่ะ อันก็จะเฮ็ดหลายวงอยู่ในอย่างวงนั้นแหละ โดย เดี๋ยวสิไป
กินข้าวธรรมดากินข้าวสามัคคี
บ่กินข้าวธรรมดา
โดย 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 เดี๋ยวกินข้าวให้พุ่นก็ได้ โดย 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 อ่า กินข้าวสามัคคีท่านผู้
กินนำกันได้
โดย ก็เจ้าก็จะเฮ็ดหลายวงท่านผู้ชมก็สิเฮ็ดในนี้แด่แล้วก็อยู่พุ่นแด่เนาะ นี่ ก็เจ้าก็จะจัดให้เฮาอยู่พุ่นแด่ท่านผู้ชม หลายๆคนเลยแหละ วงใดก็คนบักหลายท่านผู้ชม นี่ วงนี้ก็ เออ โดย วงนี้ โอ้ วงนี้มีแต่ผู้หญิงเนาะ โดยเนาะกินข้าวกับคั่วผักท่านผู้ชม โดย คำคูณเฮงๆรวยๆเนาะ โดย
มาลูกกิน
โดยโดยในวงนั้นนี่แม่ก็จะบอกไปพุ่น
คอยก็กินน้ำแม่ดอง
โดยกินน้ำแม่ดอง โอ้ โดยโดย แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ โดย ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วท่านผู้ชม หากอยู่เบิ่งพิธีตั้งแต่ สวยพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นเริ่มตั้งแต่ตอนสิบสองโมงตอนนี้จนฮอดห้าโมงแล้วเนาะ เพราะว่ายังอีกสองขั้นตอนนะท่านผู้ชม นี่เด้เอื้อยเฮ็ดหยัง อ๋อ ถ้วยบวงจานก็ยืมกันเนาะมีงานจั่งซี้ก็ยืมกันท่านผู้ชม
ยืมกันใครมีก็เอามา
ใครมีก็เอามาโดย
บ่มีเด้
โดยนี่เนาะเนี่ยก็จะมีวงนี้เด้อท่านผู้ชม
กินข้าว
โดยอ๋อกินแบบนี้กับกินโตพวกน้องกินเมื่อกี้อันเดียวกันแม่นบ่เอ่ย อ๋ออันเดียวกันเนาะ โดย
กินข้าวอยู่นี่
โดย โดยเอ้ ข้อ ข้อเบิ่งข้อทายเด้อ ได้ได้เพิ่นว่า โดย โดย โดยส่วนแซวกินเมื่อกี้เลยได้กินคือกันเลยเนาะ
กินน้ำกันมามา
โดย เมื่อกี้ก็เจ้าก็ห้ามแบบนี้คือกันอันอยู่หั่นโดย กินพร้อมน้องๆเด้ โดยกินแล้ว แหมพวกนี้ยิ้มเลย โดยน้องกูดยิ้มเลย อารมณ์ดีตลอด ยิ้ม <laughs> กินข้าวสามัคคีท่านผู้ชมตอนนี้
แม่น สามัคคี
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังบ่แล้วเท่าแหละเนาะสำหรับพิธีชนเผ่าละเวนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยังอีกสองขั้นตอนเพิ่นว่าท่านผู้ชม อาการนี่ยังอยู่เฮือนน้องเพิ่นแหละท่านผู้ชม มื้อนี้นี่น่าจะได้นอนอีกแล้วแหละท่านผู้ชมพอเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงห้าโมงปลายน้อยนึงแล้วเด้ เพราะว่ากว่าจะแล้วพิธีนี่น่าจะค่ำ สงสัยจะได้นอนอีกมื้อแล้ว ให้สาวนอนนำอยู่บ่ ให้ <laughs> จริงๆมีแต่คนยินดีเลยท่านผู้ชมมีแต่คนใจดีเลย คือเขาว่าแหละว่าอันถ้านอนสิมีคนให้นอนบ่ผู้ใดก็บอกว่านอนได้ไผก็ว่านอนเฮือนผู้นั้นนอนเฮือนผู้นี้มีแต่คนชวนนอนท่านผู้ชม มีแต่คนนิสัยดีเนาะน้องๆอยู่นี่ก็น่ารักท่านผู้ชมมารยาทดี แบบว่าแบบ นิสัยดีหมดทุกคนนะท่านผู้ชมก็ถือว่า สุดยอดเด้อใส่ยกสุดยอดแน่จั่งใดนี่นี่บอกเพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดสุดยอดสุดยอดมันจั่งซี้เด้อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเลยท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้วพิธีแล้วก็ถ้าเบิ่งท่านผู้ชมว่า จิแล้วจักโมงแท้แรกๆหั้นนะว่าสิพากันไปอาบน้ำเนาะไปอาบน้ำห้วยไปอาบน้ำอยู่ตาดแหละท่านผู้ชมอันบ่อนที่เพิ่นใส่อาบน้ำอาบหยังนี่แม่นอยู่ในตาดแหละต้องย่างข้ามน้ำไปไปเก็บผักมาขายหั้นนะมันก็จะต้องย่างข้ามน้ำไป ปกติว่าสิพากันไปหั้นนั่นแหละ แต่ว่าเบิ่งว่ามันจะค่ำแล้วแล้วก็น้องๆเพิ่นก็ว่าย้านแล้วค่ำหลายก็เป็นตาย้านเพิ่นว่านะแล้วก็โอเคก็บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังมันค่ำก็ตาย้านแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มีแต่ว่าอันไปตลาดอืมจะไปตลาดจะไปเฮ็ดแบบเก่าอยากกินหยังแด่อยากกินหยังแด่บอกท่านผู้ชมแด่อยากกินหยังถ้าไปตลาดนี่ไปออกตลาดมามาให้ครัวกินแบบมื้อวานนี้นะสิกินหยังกินแฮ
ลูก
แฮนด็อกเพิ่นว่าฮอนดอกฮอนดอกกับลูกชิ้นเนาะอ่าสิ่งที่เพิ่นยากที่สุดก็คือฮอนดอกลูกชิ้นท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันน้องนาว่าน้องๆเพิ่นน่าจะมักแหละว่าสิแล้วก็เลยว่าลองซื้อมาเฮ็ดเบิ่งแล้วว่าเพิ่นมักแท้ๆท่านผู้ชมก็หลายๆเมนูเลยเนาะถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้ว่าเออน้องเมย์เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินแด่สิตั้งแต่มานี่มันอันเฮ็ดเมนูหยังแด่สินะท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็สิเฮ็ดฮอนดอกแล้วก็เมนูหยังอีกก็ท่าเบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อนี่นั่งท่าอันนั้นแหละต่อไปท่านผู้ชมพิธีห่มฮีตก็เจ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ตามที่เบิ่งก็คือท่านผู้ชมเห็นตามคลิปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะได้เนาะก็เห็นใจก็ดีตนนะท่านผู้ชมเด้อคือเพิ่นว่าแหละอยู่ก็อยู่ในเฮือนแม่ย่าซั่นเฮือนก็เฮือนแบบนั้นสินะท่านผู้ชมแล้วก็อยู่นำกันม่วนนำกันอยู่จังซั่นจักลูกจักหลานสินะแล้วบัดนี้เราได้มาย้ายเฮือนไปอยู่พอเฮือนตัวเองสัมผัสว่าไปแต่โตแบบมีแต่ซาดกับเตาไฟแล้วก็บ่มีหยังเลยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเห็นใจตัวนี้อยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อช่วยเหลือหยังมาก็สิได้เอามามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็สิดีใจหลายเติบแหละมีลูกสองคนได้เฮือนหลังนั้นเพิ่นจะได้อยู่กับผัวกับลูกเพิ่นสองคนนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นยังสิมาอยู่นำบ่เมื่อกี้แม่เพิ่นก็เว้าไปแต่อีต้นขนาดว่าแน่ขอกินข้าวนำกะเจ้าแม่สิแบบหลายๆอย่างท่านผู้ชมให้คลิปบรรยายเนาะท่านผู้ชมเนาะเออว่ากันน้ำมูลท่านผู้ชมนี่นี่ <laughs> สอนภาษาแด่ว่าอันอยากอยากกินฮอนดอกว่าจังไหนอยากกินฮอนดอกลูกชิ้นหั้นนะภาษา
อามุนจาฮอนดอกกับลูกชิ้น
จางดอก
บอกเอื้อมาหนึ่ง
ลูกสิ้นไอ้มันจะเห็น
อามุนจา ฮอนดอก
ฮอนดอกกับลูกสิ้น
อามุนจะฮอนดอกกับลูกชิ้น
เออ
โดย
เออเดี๋ยวเศร้าอยู่มือที่สองนี่จะได้เบาเป็นนะเนาะอามุนจะลูกชิ้นฮอนดอกเนาะ
เลย
โอเคน้องเพิ่นน่าฮักขนาดจะส่วนเผายังบอกเพิ่นแด่ส่วนเผายังบอกเพิ่นแด่
ชนชนเผ่าละเวน
ลาเวเนาะหรือว่าอ่า
ชนเผ่ารุ
ยุเนาะยุเนาะเพิ่นบอกว่าสิเปลี่ยนเป็นยุนี่แหละท่านผู้ชมลาเวนจะกลายเป็นยุแล้วอืมโอเค